คำขอบคุณอันทรงพลังยามเช้า ฟังตื่นนอนทันที ฟังทุกเช้าต่อเนื่อง เก้าสิบ วันเปลี่ยนชีวิต หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เบาสบาย ผ่อนคลาย ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจในทุกๆเช้า ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ ทุกลมหายใจของฉันมีคุณค่าและทรงพลัง ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบร่างกายนี้ให้กับฉัน และจิตใจที่เข้มแข็งให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ และความอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาลในเช้าวันนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลมอบให้กับฉันอย่างไม่มีสิ้นสุด ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีชีวิตและสุขภาพร่างกายแข็งแรงสดใสอีกหนึ่งวัน ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่แสนมหัศจรรย์ของฉัน ขอบคุณวันนี้ที่ฉันมีความสดใสเบิกบาน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะอันสมบูรณ์ และเป็นอัจฉริยะแห่งมหาปัญญาแห่งจักรวาลนี้ ขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ทุกๆส่วนของร่างกายทำงานแข็งแรง ขอบคุณระบบต่างๆในร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกๆส่วนในร่างกายของฉัน ทำงานสมดุลกันเป็นอย่างดี ขอบคุณสมองของฉัน มีความจำที่ยอดเยี่ยม มีความอัจฉริยะและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในทุกๆวัน ทุกๆเวลา ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้าง มองเห็นใกล้และไกลชัดเจน ขอบคุณดวงตาของฉัน มองเห็นแต่สิ่งดีๆบนโลกใบนี้ตลอดเวลา ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ที่ได้รับฟังเสียง เป็นเรื่องดีๆ โอกาสดีๆ ในเช้าวันนี้ ขอบคุณจมูกของฉัน ได้รับอากาศอันบริสุทธิ์ และมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณวาจาประกาศสิทธิ์ของฉัน ที่นำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีเมตตามหานิยม พูดไปใครรักใครหลงนำเงินมาให้มากมาย ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับทำงานทุกอย่างอย่างแข็งแรง และหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ที่ทำงานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีและยอดเยี่ยม ขอบคุณระบบอวัยวะภายในทั้งหมด ที่ทำงานกันแข็งแรง มั่นคง และสมดุล ขอบคุณหัวใจของฉัน สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ทุกๆส่วนของร่างกาย ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณปอดของฉัน ทำงานอย่างทรงพลัง อย่างสมดุล และมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณอวัยวะของฉัน ทุกๆส่วนที่ทำงานสมดุล และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณระบบขับถ่ายในร่างกายของฉัน ที่ทำงานได้อย่างเป็นปกติและยอดเยี่ยมทุกวัน ขอบคุณขาของฉันที่ทรงพลัง และเดินเหินได้สะดวก ขอบคุณภูมิคุ้มกันในร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม และทรงประสิทธิภาพ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉัน ที่ทรงภูมิปัญญา ซ่อมแซมตัวเองได้ และเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ขอบคุณไตของฉัน ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม และกรองของเสียออกจากร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณตับของฉัน ที่เธอทรงพลัง และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม คู่กับอวัยวะภายในทั้งหมด ขอบคุณเส้นเลือดในร่างกายของฉัน หล่อลื่น หล่อลื่น ลื่นไหล และทรงพลัง เลือดในร่างกายของฉัน หล่อเลี้ยงทุกๆส่วนของร่างกาย อย่างยอดเยี่ยม หัวใจของฉันทรงพลัง ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เต้นถูกจังหวะ และทรงพลังที่สุด ขอบคุณความอัจฉริยะของร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันทรงพลัง แข็งแรง แข็งแกร่ง ร่างกายของฉันเยาว์วัย อวัยวะของฉันเยาว์วัย เหมือนคนอายุยี่สิบ ฉันรู้สึกดีกับร่างกายของฉัน ฉันขอขอบคุณร่างกายอันทรงพลังนี้ ขอบคุณความอัจฉริยะแห่งร่างกาย ที่ทำให้ฉันกระปรี้กระเป๋าในทุกๆวัน ทรงพลัง แข็งแรง แข็งแกร่ง ขอบคุณกล้ามเนื้อทุกๆส่วนในร่างกายของฉัน ที่เธอแข็งแกร่ง กล้ามเนื้อทุกมัดแข็งแกร่ง มีมวลกล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกระดูกทุกๆส่วนในร่างกายของฉัน มีน้ำไหลหล่อลื่นที่ไขข้อกระดูก และกระดูกของฉันแข็งแรงเหมือนคนอายุยี่สิบ กระดูกของฉันแข็งแรง แข็งแกร่ง และพร้อมกับกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง แข็งแรง ร่างกายของฉันสมบูรณ์ แข็งแรง สมดุล ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉันที่กระปรี้กระเปร่า แอคทีฟตลอดเวลา ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉัน ที่ทรงพลังและทำงานอย่างสมดุลตลอดเวลา ขอบคุณภูมิคุ้มกันในร่างกายของฉัน ภูมิคุ้มกันในร่างกายของฉัน ดูแลฉันอย่างยอดเยี่ยม ฉันจึงเป็นคนที่มีร่างกายสมบูรณ์แบบ มีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่นอนอันแสนอบอุ่นของฉัน ทำให้ฉันนอนหลับสบาย ปลอดภัย เบาสบาย และเติมพลังให้กับฉันในทุกๆวัน ขอบคุณชีวิตที่เพียบพร้อมตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา มีอาหารที่ดีรับประทาน มีเสื้อผ้าที่ดีสวมใส่ และร่างกายของฉันได้ใช้ชีวิตไปกับสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ตั้งแต่ตื่นเช้าและก่อนนอน ขอบคุณห้องน้ำอันสะอาดสำหรับฉัน ขอบคุณสายน้ำที่หลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน สายน้ำนี้เป็นสายน้ำแห่งความมั่งคั่งและเหลือเฟือ ทุกๆครั้งที่ฉันอาบน้ำ ฉันกำลังอาบความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณชีวิตของฉัน ที่มีคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม ดังเนรมิตได้ ขอบคุณของใช้ของฉันทุกๆชิ้น ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ ปากกา สมุด โทรศัพท์มือถือ Wi-Fi โทรทัศน์ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้ฉันมีอุปกรณ์ในการทำมาหากิน ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณข่าวดีทางการเงินในเช้าวันนี้ ขอบคุณชีวิตที่ยอดเยี่ยมของฉัน วันนี้เป็นวันที่แสนวิเศษสำหรับฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน จนถึงค่ำและก่อนนอน ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้พบแต่คนดีๆ ขอบคุณวันนี้ฉันได้พบแต่ลูกค้าดีๆ ขอบคุณที่ฉันได้ยอดขายดีๆในทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่เข้าบัญชีฉันทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ขอบคุณที่ฉันทำอะไรก็สะดวกสบายและราบรื่น ขอบคุณที่ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า พาร์ทเนอร์ ลูกน้อง หัวหน้างาน และจักรวาล ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง ยังไม่คาดคิด ขอบคุณธุรกิจของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณงานที่ฉันได้ทำในทุกๆวัน ที่ช่วยสร้างอิสรภาพทางการเงินและเวลาให้กับฉัน ขอบคุณความเจริญเติบโตของธุรกิจการงานของฉัน ฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณฐานะอันมั่งคั่งเหลือเฟือของฉัน ขอบคุณความร่ำรวยทุกๆวันของฉัน ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ ทุกๆวัน ทุกๆเวลา คุณจริงๆที่งานของฉันทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ของฉัน ที่ทำให้ฉันได้แบ่งปันสิ่งดีงามแก่โลกใบนี้ สินค้าและบริการของฉัน ส่งมอบคุณค่าให้แก่โลก ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันเช่นเดียวกัน ที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา พร้อมกับทำให้ผู้คนมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม จากการใช้สินค้าและบริการของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้เติบโตทางด้านจิตวิญญาณทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันแบ่งปันสิ่งดีงามแก่ผู้คน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้และวิชาความรู้แก่ฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่รักและใส่ใจฉันทุกวัน ขอบคุณพ่อแม่ที่สั่งสอนฉันในเรื่องของความดีงาม ขอบคุณคนรักของฉันที่ซื่อสัตย์และรักฉันอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กดี เรียนเก่งและกตัญญู ขอบคุณความรักความเมตตาจากจักรวาล ทุกลมหายใจฉันมีแต่ความสำเร็จ ฉันรู้สึกถึงความสำเร็จในเช้าวันนี้ ฉันรู้สึกคุณค่าของฉันที่มีต่อโลกใบนี้ ฉันรู้สึกดีกับชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกดีกับงานของฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงินของฉัน ฉันรู้สึกดีกับบ้านของฉัน ฉันรู้สึกดีกับรถของฉัน ขอบคุณรถของฉัน ที่ทำให้ฉันเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณบ้านของฉัน ทำให้ฉันมีโรงงานผลิตเงินล้าน และปลอดภัยจากภัยธรรมชาติต่างๆนานา ปลอดภัยจากผู้คนต่างๆนานา และปลอดภัยจากสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณจิตวิญญาณแห่งจักรวาล ที่ดูแลฉันและมอบความอุดมสมบูรณ์กับชีวิตให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณความรักความเมตตาจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ขอบคุณไอเดียพันล้านในเช้าวันนี้ทำให้ฉันได้มีชีวิตอยู่ในภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมของชีวิตฉัน ที่ฉันมีมาตั้งแต่เกิด ขอบคุณความอัจฉริยะทางปัญญาของฉัน เพื่อฉันได้ใช้ความอัจฉริยะนี้ในทุกๆวัน ฉันมีศักยภาพเต็มเปี่ยม ฉันมีสภาวะจิตที่เบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันมีความสดใสและเบิกบานกับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีรอยยิ้มตั้งแต่เช้า ขอบคุณอาหารที่ยอดเยี่ยมจากแม่ของฉัน ขอบคุณห้องครัวของฉันที่ผลิตอาหารที่ยอดเยี่ยมให้กับฉันทุกๆวัน ทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพลังจากพืช และสัตว์ ผัก และสิ่งต่างๆที่ฉันได้ดื่มและกินเข้าไป เพื่อต่อลมหายใจชีวิตของฉัน ให้มีคุณค่าอยู่บนโลกใบนี้ อย่างเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาลนี้ ทำให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่มอบกายอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนของฉันที่เป็นกัลยาณมิตรที่รักของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่นำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันทุกๆเช้า ทุกๆวัน ทุกๆเวลา ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจธุรกิจสินค้าและบริการของฉัน ลูกค้ารักฉัน ขอบคุณการสนับสนุนจากลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าและบริการ หรือการใช้บริการในช่องทางของฉันทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินในอนาคตที่หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาในบัญชีของฉันทุกๆเช้า ขอบคุณข่าวดีทางด้านการเงินในเช้าวันนี้ ขอบคุณการตระหนักรู้และจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณตัวฉันเอง ที่ยืนหยัดจนวันนี้ทำสิ่งดีงามแก่โลกใบนี้ ขอบคุณจิตวิญญาณอันทรงพลังที่พ่อแม่และจักรวาลมอบให้ ฉันน้อมรับสิ่งที่ดีในเช้าวันนี้ ฉันพร้อมเปิดรับสิ่งที่ดี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง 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 ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความร่ำรวย ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับอภิมหาจักรวาลแห่งความเหลือเฟือ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันยอดเยี่ยม ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในเช้าวันนี้ ขอบคุณข่าวดีทางด้านการเงินและโอกาสทางธุรกิจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ